สวัสดีครับผมอาชีสิงหล่อครับตอนนี้อายุก็หลักห้าแล้วครับมีอาการปวดที่สะบักหลังสะบักมันขัดอะมันเจ็บมันปวดทรมานเนี่ยมันร้าวไปหมดเลยเนี่ยเนี่ยตั้งแต่จักรแลเนี่ยหลังเนี่ยบางทีมันก็ย้ายมาขวามากมาซ้ายบ้างแต่ส่วนมากจะเป็นสะบักพอเป็นนานๆแล้วมันก็เหมือนกับแบบมันมีความรู้สึกว่า ไม่มั่นใจอะนานแล้วล่ะเคยไปนวดนวดก็มีผ่อนคลายบ้างหายสักพักนึงก็เป็นอีกมีพวกพวกแนะนำมาบอกว่าน้ำมันทายะเนี่ยทาแล้วจะผ่อนคลายคลายเส้นผมใช้แล้วรู้สึกว่ามันสบายดีมีความเย็นนะมันเย็นเย็นแล้วก็มันซึมเข้าไปลึกๆทำให้สบายและกลิ่นมันหอมด้วยกลิ่นหอมสบายมันเหมือนกับนวดไปทาไปเนี่ย แล้วผ่อนคลายไปด้วยแล้วก็เบานะรู้สึกเบาขึ้นเยอะพี่น้องครับที่ติดตามผมนะครับ <S <S ก็ขอฝากเป็นมังใจให้นะครับว่าการเจ็บป่วยคนเรานั้นมันหนีไม่มหนีไม่หนีไม,ม,ม่พ้นหรอกครับนะฉะนั้นแล้วคนเราถ้าเราเจ็บแล้วเนี่ยมันเจ็บเส้นเจ็บเอ็นเจ็บกระดูกเจ็บอะไร้วแต่เราจะมีความกังวลฉะนั้นแล้วผมอยากจะแนะนําว่านะน้ํามันทายะนี่ครับจะช่วยท่านได้เป็นบุญครับบอกบุญต่อกันนะครับอันนี้โอกาสดีครับ ฝากไ้ด้วยครับน้ำมันทายะครับทาแล้วผ่อนคลายแล้วทาแล้วเส้นเอ็นมันจะผ่อน่อคลายไปเรื่อยๆแล้วจะหายเองครับสวัสดีครับผมหลุยชวนชื่นนะครับผมเป็นคนที่เล่นกีฬาหลายชนิดปา้าผมก็เลยจะมีอาการเรื่องกระดูกเรื่องกล้ามเนื้อแต่สุดท้ายเนี่ยที่ผมเป็นหนักสุดก็คือตอนนี้ผมเป็นผังผืดเกาะที่หัวไหล่ผมก็ต้องกายภาพนะฮะใช้ยาชนิด เราก็ไม่อยากกินยามากเพราะว่าเรากลัวมีผลใกล้เคียงกับเรื่องร่างกายของเราอีกอแขนเราะจะไม่มีกําลังในในแนวตรงนะฮะไม่สามารถยกของลักษณะนี้ได้มันก็เลยทําให้เกิดปัญหามากนอนก็บางครั้งพอนอนปุ๊บจะปวดมากเราต้องมาขยับให้มันให้มันคลายหน่อยแล้วถึงจะต้องนอนต่อได้สามารถสามารถตื่นได้ในขณะที่ปวดเลยอะพอเป็นปวดมาก,ม,ากมันก็จะขึ้นมาถึงนะฮะเส้นนี้ที่ขึ้นคอแล้วก็ เส้นที่ที่ปวดหลักสุดของการติดโมลายก็คือจะเป็นเส้นที่ตรงสะบักด้านสะบักล่างนะฮะแล้วก็สะบักด้านหลังมันจะปวดตลอดเวลามาเจอน้ำมันของทาย,ยะเนี่ยก็มีคนแนะนํามาแล้วเขาก็ใช้แล้วเขาก็หายจริงเพราะว่าอยู่ในวงการด้วยกันเราก็ลองมาใช้ผมใช้เพียงประมาณ20วันก็ใช้อยู่ประมาณสามขวดนะครับประมาณ3ขวดนะครับก็ดีขึ้นนะครับเพราะว่าผมก็อยากหายผมก็เลย ใช้เยอะหน่อยนะฮะแต่ผมว่าการใช้นะก็ใช้ตามอาการแล้วกันให้เรารู้สึกว่าใช้แล้วเราได้ผลกับสิ่งที่เราใช้นะครับคนเราถ้าเมื่อเจ็บปวดกับร่างกายเรื่องเส้นเอ็นเรื่องกระดูกนะฮะเรื่องไขข้อต่างๆเนี่ยมันทรมานจริงๆนะฮะลองใช้ดูครับนะฮะลองไปใช้แล้วก็อยากให้ใช้จริงๆด้วยเพราะว่ามันมีผลกับร่างกายเตยจริงๆผมใช้มาไม่ถึง20วันผมรู้สึกว่ามันจะดีขึ้นมันดีขึ้นเลยฮะแล้วก็มีอนาคตที่จะหายได้ด้วยครับฝากไปเลยครับ น้ำมันทายาครับผมรับพวกเชญกิฟครับจากจัาหวดหน้าม่าหรือก่อนบาดไครเขต็ดรับพวงเนี่ยเป็นแบบว่าเป็นศิลปินที่ใช้แรงงานแบบว่าขนาดเป็นหัวหน้าคณะลิเกย,ยังเป็นลิกพระเอกลิเกจับตังเลยอคือเราทํางานมาตั้งแต่เด็กฮะใช้ร่างกายมาเยอะมากพออายุสูงเข้าโอ้โหปวดปว,ว,ว,วดนู่นปวดนี่ปวดแบบทรมา,านนะครับนอนหลับต้องปล่อยให้ ให้หลับไปให้พื้นหลับไปแล้วตื่นขึ้นมาก็ปวดใหม่ไอ้ที่มันปวดมากๆคือเอวฮะเอวเขาเรียกบ้านปวดเรียกจะเบ็ดเน็กพอมันปวดแบบปวดมากๆแล้วมันก็ล้าวลงมาขาเลยอ่ะคือไม่รู้จะทํายังไงอ่ะคือปวดแล้วก็มันปวดทุกเวลาจริงแต่จริงจริงก็เบาๆลงเดี๋ยวมันก,ก็กลับมาปวดอีกมันไม่หายเลยไนงะเออเขาแนะนํามานะเขาบอกว่าพอพอเราทาปุ๊บ มันจะรู้สึกเย็นใช้เวลาสักสองสามวันน่ะมันก็ค่อยเบาขึ้นเบาขึ้นเบาขึ้นนี่ผมสังเกตดูว่ามันหายไปเลยอะ่ะจ้ารู้สึกรู้สึกสบายใจแหมรูปหน้าพวงอะ่ะยังไงก็เป็นกันทุกคนไม่เป็นตรงเอวเหมือนเหมือนน้าพวงก,ก็ต้องเป็นที่อื่นที่คอที่ไหนก็ตามทีนะยังไงก็อย่าปล่อยให้เป็นนะครับป้บองก,กันไว้ก่อนเนาะถ้าเป็นแล้วมันทรมานมันหายยากพวกเนี้ย อยายถึงก็ต้องผ่าตัดเลยเนาะป้องก,กันไว้ก่อนนะลูกๆเรายม่ปปปปปเป็นง่ายนะผมก็อยากจะแนะนำเนาะทายักุ่กๆนะพวกนี้เป็นกันหมดอะนะนะลองไปใช้ใดูนะนะรับรองได้ผล